ครับผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้เป็นจุดชมวิวของ เป็นจุดจอดรถของน้ำตกเพียงดินนะครับ ตรงนี้จะอยู่เหนือสวนหินผางามขึ้นมาประมาณ ไม่กี่กิโลเมตรนะครับ สามารถขับรถมาชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ เป็นน้ำตกเพียงดินจะเดินลงไปข้างล่างประมาณไม่กี่ร้อยเมตร นะฮะ ลักษณะจะเป็นน้ำแล้วก็เป็นดินนะฮะ คือจะต่างจากน้ำตกทั่วไปก็คือเป็นเหมือนกับไหลลงมากับดินนะฮะ มีรากไม้มีอะไรเงี้ยครับ ครับ เป็นใต้ดินออกมานะครับ นี่ครับ หลายคนก็แวะแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าลงไปก็จะต้องไต่ระดับขึ้นมาอีกนะฮะ นี่ครับ ลักษณะเป็นดินนะครับเนี่ยฮะ เป็นดินแล้วก็รากไม้นะครับ สังเกตน้ำจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามาจากพวกเทือกเขาหินปูนนะครับ เป็นน้ำจากเทือกเขาหินปูนนะฮะ น้ำตกเพียงดินนะครับ ถ้าลงไปด้านล่างก็จะเห็นวิวนะฮะ นี่ครับ น้ำตกเพียงดินนะครับ ที่หนองหินจังหวัดเลยครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม